สวัสดีชาว Tarisland ทุกคนนะครับ หลังจากที่ได้ stream เซิร์ฟเวอร์จีนเพื่อเตรียมตัวเล่น global กันได้สักพัก ก็มีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาสอบถามคำถามกันพอสมควรเลยทีเดียวครับ และสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างโผล่มาบ่อยก็คือ วันหนึ่งใน Tarisland ต้องทำอะไรบ้าง และใช้เวลานานหรือเปล่า วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Tarisland จะมีระบบเลเวลสูงสุดจำกัดต่อวัน หรือที่เราชินกันในชื่อว่าเลเวลโลก ก็ถ้าใครเล่นเกมทรง ROO มาก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งตัวระบบเกมเนี่ยก็จะค่อยๆ ปลดล็อกไป โดยวันแรกจะตันที่เลเวล 20 และในวันที่ 6 ก็จะปลดล็อกสู่เลเวล 40 ซึ่งเป็นเลเวลสูงสุดของ patch แรกนั่นเองครับ และตัวคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะค่อยๆ ปลดล็อกมาตามวันไปเรื่อยๆ ด้วยเช่นกัน เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ทำ quest เนื้อเรื่องหลัก หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในทุกๆเริ่มวันผมก็จะขอแนะนำให้ทำ quest หลักไปยาวๆเลยครับ เนื่องจากตัว quest หลักจะให้ค่าประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีการพาไปสอนระบบต่างๆ ในวันแรกๆ พร้อมกับลง dungeon ใหม่ๆ ที่จะเปิดให้เล่นในแต่ละช่วงเลเวลด้วย ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ระบบพื้นฐาน และ dungeon ของช่วงเลเวลนั้นๆไปในตัว โดยที่เมื่อถึงช่วงหนึ่ง quest ก็จะบอกให้เราไปเก็บเลเวล หรือถ้าเป็นวันแรกๆ ก็จะบอกให้เราเริ่มวันใหม่ ถึงจะทำต่อได้ เราค่อยไปเริ่มทำอย่างอื่นต่อครับ ทำภารกิจฤดูกาล หลังจากที่เราทำ quest หลักเสร็จแล้ว ในช่วงวันแรกเราจะได้เรียนรู้ระบบที่มีชื่อว่าฤดูกาลหรือจะเรียกง่ายๆ ก็คือ quest รายวันนั่นเองครับ ซึ่งเจ้า quest รายวันเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 5 quest ด้วยกัน สามารถ refresh เพื่อเปลี่ยน quest ได้ โดยเมื่อทำแล้ว เราก็จะได้รับรางวัลเป็นไอเทมและค่าประสบการณ์ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเลเวลตันในวันนั้นๆ ของช่วงต้นเกมได้อย่างง่ายมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วทุกวันนะก็จะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ครับ ลง dungeon ต่างๆ ใน quest ประจำวันหลายคนก็น่าจะเห็นว่ามันมักจะมีให้ลง dungeon แดนเร้นลับอะไรแนวๆทึกๆนี้ครับ ซึ่งก็พอดีกับสิ่งที่เราจะแนะนำให้ทำทุกวันพอดีครับ โดย dungeon จะมีความยากทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน ได้แก่ ปกติ ระดับสูง และก็ท้าทาย โดยความยากปกติเนี่ยจะสามารถลงได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีรอบจำกัดครับ แต่ระดับสูงก็จะใช้รอบในการลงเพื่อได้รับของรางวัล ซึ่งก็จะมีให้วันละ 2 รอบ และสามารถเก็บไว้ได้สูงสุดทั้งหมด 6 รอบด้วยกัน ส่วนการลงแบบท้าทายเนี่ยก็จะเป็นการลงเอาไว้เพื่อรับฉายาของแต่ละ dungeon เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็คือ ให้เราลง dungeon แบบปกติเพื่อเปิดแบบระดับยาก แล้วเราก็ลงแบบยากไปวันละ1รอบก็เพียงพอแล้วครับในช่วงแรก เพราะว่าในแต่ละ dungeon ก็จะมีของ drop อยู่ 3 อย่างแบบไม่ซ้ำกัน และในช่วงแรกก็จะเป็นแค่สีฟ้าเท่านั้น ซึ่งก็พอเพียงกับการผ่าน dungeon และเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ให้เราเก็บรอบไปลง หลังจากเปิด dungeon บึงเงือกระดับยากเป็นต้นไป เพราะว่าจะเริ่มมี drop item สีม่วงนั่นเองครับ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ลงเยอะนะ เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปเปลี่ยนเกียร์ตอน 40 อีกที หรือไม่ก็ลงไปหาเถ้าโบราณ เพื่อเอาไว้ craft ของก็ได้เช่นกันครับ แต่ตัว dungeon ยังไม่หมดเท่านี้ครับ เพราะว่าในช่วงเลเวลที่ 25 หรือวันที่ 2 ที่ปลดล็อกเลเวล 26 เนี่ย ก็จะมี dungeon ประเภทใหม่เข้ามาที่เรียกว่าบุกถล่ม หรือเราจะติดปากเรียกกันว่า raid โดยจะใช้ผู้เล่นทั้งหมด 10 คนหรือ 2 ปาร์ตี้ในการลง raid ครับ ซึ่ง raid แรกเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้แห่งอันคาสเพื่อต่อสู้กับแม่มดเงานั่นเอง โดย raid นี้จะมีความยาก 2 ระดับ ระดับปกติจะลงได้ตอนเลเวล 25 และระดับสูงจะลงได้ตอนเลเวล 34 นั่นเองครับ ก็สามารถลงได้วันละรอบเพื่อหาอาวุธม่วงที่มี option พิเศษมาใช้งานได้ครับ ส่วนตอนเลเวล 40 ก็จะมีโผล่มาไล่ตามจำนวนวันไปอีก 5 dungeon แต่อันนี้เราเอาไว้ค่อยพูดถึงทีหลังละกันนะครับ พิชิตคู่แข่ง หรือจะเรียกง่ายๆว่าโหมด PVP หรือ Battleground อะไรก็แล้วแต่ มันก็คือสนามรบแบบ 10v10 นั่นเองครับ โดยที่โหมดนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ฝ่าย ฝ่ายละ 10 คน แล้วก็จะมีโหมดการเล่นที่แตกต่างกันออกไป 3 แบบด้วยกัน ได้แก่ 1. อ่าวภูผา เป็นเหมือนเสายึดตามจุดต่างๆ ทีมไหนแต้มถึงก่อนก็ชนะไป 2. เหมืองคนบาป ดันรถเข็นไประเบิดอีกฝั่ง แต่ก็จะแบ่งกันเป็นฝั่งตั้งรับกับฝั่งบุก ใครได้แต้มเยอะกว่าก็ชนะไป 3. เกาะอัคคียเยือก มี 3 เลนเหมือน MOBA เลย กฎก็เหมือนกันป้อมแตกก็แพ้ ซึ่งโหมดนี้จะสามารถลงกี่รอบก็ได้ แต่เราจะได้รับของรางวัลแค่ 2 รอบเท่านั้นครับ ที่เหลือก็ลงเอาสะใจได้อยู่ โดยโหมดนี้จะจำกัดเวลาในการลงตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีน เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าของ Global จะเป็นเวลาไหนนะครับ ส่วนพอเลเวล 40 ก็จะมีโหมด 3v3 เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะต้องลงทั้งหมดวันละ 5 รอบ แต่ความซีเรียสก็จะมีมากกว่าตรงที่ว่ามันมี rank ด้วย ใช้ stamina ไม่ให้ล้น จริงๆ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำให้แวะคอยดูคอยทำไปด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทุกวันก็คือการใช้ stamina หรือค่าฮึกเหิมนั่นเองครับ มันก็คือพลังงานในการเก็บวัตถุดิบและการ craft ของนั่นแหละ ซึ่งหลักๆแต้มนี้เนี่ยก็จะรีทุกๆ 15 นาทีต่อ 1 แต้มแบบไม่นับ skill ที่อัพนะ โดยจะเก็บได้สูงสุดที่ 300 หน่วย ไม่นับ skill ที่อัพเช่นกัน ก็พยายามมาใช้มันให้มันไม่ล้นจนเกินไปด้วยนะครับ เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องหาจากการสร้างเป็นหลักนั่นเอง เอาจริงๆ รายวันมันก็จะมีประมาณนี้เลยครับ แต่ว่ามันก็จะมีระบบอื่นที่รีเป็นรอบๆ ผมไม่แน่ใจว่ารีรายอาทิตย์หรือเปล่า ก็คือความมืดรุกราน แล้วก็ World Boss นั่นเองครับ โดยทั้ง2อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนที่พิเศษ อันนึงก็จะได้เข้าไปทำ quest map ที่เมืองโดนบุก มีหลาย quest ให้ทำ พอทำเสร็จก็จะได้ของรางวัลเป็นการตอบแทนครับ ส่วน World Boss หรือบอสโลกก็ warp เข้าไปอีก map นึงไปร่วมตีบอสกับคนใน map นี้เราก็จะได้ของรางวัลหลักๆแล้วเราจะมาหามณีหรือเพชรเอาไว้เป็น op ใส่ในอุปกรณ์นั่นเองครับ แต่ยังไม่หมด แต่ว่า 2 อันเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นรายวันหรือรายสัปดาห์แล้วนะ แต่เป็น 2 อันที่ผมจะแนะนำไว้ให้ทำเผื่อตอนที่ทำอย่างอื่นหมดแล้ว อันแรกก็คือห้องโถงอเนกประสงค์ หรือลงดันไต่หอนั่นแหละ ซึ่งห้องห้องหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ชั้น ค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ โดยตัวบอสจะเปลี่ยนทุกๆ 3 วัน หลักๆในนี้เราจะมาผ่านกันเพื่อเอาแต้มไว้อัปเกรดในหัวข้อศิลาจารึกครับ ส่วนอีกอันก็พวก quest ย่อยต่างๆที่ทำตามแผนที่เพื่อช่วยปลดล็อกชื่อเสียงของแผนที่ ให้ร้านชื่อเสียงของเมืองนั้นๆ มีของขายเพิ่มขึ้น โดยจะมีของตั้งแต่ของเล็กน้อยจุกจิกจุกจิกไปจนถึงกาชาและสัตว์ขี่เลยทีเดียวครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 1 วันต้องทำอะไรบ้างใน Tarisland เอาจริงๆ โดยเฉลี่ยวันหนึ่งถ้าเราไม่ทำพวกที่ไม่ใช่ daily จริงๆ ช่วงวันแรกๆ ก็อาจจะใช้วันละไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ แต่มันอาจจะยาวขึ้นมาอีกหน่อย เพราะอาจจะไปติดพวก dungeon หรือ raid ที่เราลงแล้วไม่ผ่านครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย แต่ถ้ามีเวลาเพิ่มก็อาจจะไปเคลียร์จุดอื่น ตามที่แนะนำไปเล็กน้อยก็จะเป็นผลดีกับเรามากขึ้นครับอ๋อแล้วก็เกมนี้เนี่ยยังไม่มีเหตุผลอะไรให้เราเล่นหลายตัว ยกเว้นเราจะอยากลองอาชีพอื่นเท่านั้นครับ เพราะว่าณตอนนี้มันไม่ได้มีการแชร์ progress หรือแม้แต่คลังก็ตามที trade ของอะไรไปอีกตัวก็ไม่ได้ เพราะงั้นเล่นตัวเดียว ศึกษาตัวเดียวก็ได้ครับ ว่าแล้วผมก็ขอตัวไปลง raid ใหม่ๆก่อน ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผม ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ